สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำการผลิตสื่อ EF ค่ะ เป็นกระดานตัวต่อค่ะ สื่อ EF ตัวนี้เป็นสื่อ EF ที่พัฒนาความสามารถในการจดจ่อสิ่งที่ทำอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง กระดาษแข็งค่ะ หรือว่าใช้กระดาษลังก็ได้นะคะ สอง ไม้บรรทัดค่ะ สาม ดินสอ สี่ ปากกาเมจิก ห้า กรรไกรค่ะ หก พู่กันค่ะ เจ็ด สีน้ำค่ะ วิธีการทำนะคะ นำกระดาษมาตีตาราง ตีให้ได้เป็นเส้นตารางแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำตารางมาตัดเป็นรูปทรงต่างๆค่ะ เมื่อตัดได้รูปทรงแล้ว จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ เป็นรูปทรงต่างๆ เมื่อได้รูปทรงต่างๆแล้ว เรานำมาระบายสีค่ะ นำมาระบายสีนะคะ จะได้สีแบบนี้นะคะ เมื่อระบายสีเสร็จแล้ว เราก็จะนำมาตีตารางแบบนี้ค่ะ เมื่อตีตารางเสร็จแล้วนะคะ จะได้รูปทรงต่างๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของกรอบนะคะ เราใช้กระดาษหนึ่งแผ่นแล้วก็ตัดกรอบมาวางนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กรอบฐานรองนะคะ เมื่อได้กรอบฐานรองแล้ว เราก็นำกรอบมาระบายสีค่ะ เราได้ตัวฐาน ตัวพื้นรองที่ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ และเราก็ได้ตัวต่อที่สำเร็จแล้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสาธิตวิธีการเล่นกันเลยค่ะ
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงขวัญชนก ชาญนทีกุลวันนี้หนูจะมาสาธิตโดยการ ต่อสาธิตโดยการเล่นกระดานตัวต่อนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ให้เต็มกระดานเลยค่ะ ผลงานของหนูเสร็จแล้วค่ะ
เก้า ทักษะ EF การพัฒนาสื่อ EF การใส่ใจจดจ่อ Focus Attention คือความสามารถในการรักษาความตื่นตัว รักษาความสนใจให้อยู่ในทิศทางที่ควร เพื่อให้ตนเองบรรลุสิ่งที่ต้องการจะทำให้สำเร็จด้วยความจดจ่อ มีสติ รู้ตัว ต่อเนื่องในระยะเวลาที่เหมาะสมตามสมควรของวัย และความยากง่ายต่อภารกิจนั้นๆ การใส่ใจจดจ่อเป็นอีกคุณสมบัติพื้นฐานที่จำเป็นในการเรียนรู้หรือทำงาน เด็กบางคนแม้จะมีระดับสติปัญญาฉลาดรอบรู้ แต่เมื่อขาดทักษะความสามารถในการจดจ่อ เมื่อมีสิ่งใดไม่ว่าสิ่งเร้าภายนอกหรือสิ่งเร้าจากภายใน ตนเองก็วอกแวกไม่สามารถจดจ่อทำงานต่อไปได้ เช่นนี้ก็ยากที่จะทำงานใดๆให้สำเร็จ ความสามารถนี้จะช่วยให้เด็กๆมีสมาธิจดจ่อกับการร้อยลูกปัด การต่อบล็อก การฟังนิทานจนจบเรื่อง และการทำกิจกรรมต่างๆอย่างใส่ใจไม่วอกแวก ตัวอย่างสื่อ EF ที่เสร็จแล้วค่ะ กระดานบล็อกมีหลายรูปแบบนะคะ ฝากท่านผู้ปกครองลองทำให้ลูกๆเล่น จะช่วยพัฒนา EF ของลูก ในด้านการใส่ใจจดจ่อ สามารถทำงาน ทำกิจกรรมได้อย่างสำเร็จและตั้งใจค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ